สวัสดีค่ะพบกับพวกเราสองคนดิฉันเด็กหญิงพัชราบุญทอง
และดิฉันเด็กหญิงกิรณาบุญจันทร์
วันนี้พวกเราสองคนจะมาไปศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของอำเภอรัษฎาจังหวัดตรังค่ะ
อยากรู้ไหมคะว่าไปที่ไหน เดี๋ยวพวกเราสองคนจะพาไปดูค่ะ ไปกันเลย
ไปกันเลย
ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่พวกเราสองคนจะพาเพื่อนๆไปดูในวันนี้ มาตาคะที่นี่ที่ไหนคะ
ที่นี่คือวัดถ้ำพระพุทธค่ะ วัดถ้ำพระพุทธตั้งอยู่ตำบลหนองบัวอำเภอรัษฎาจังหวัดตรังค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวพวกเราสองคนจะพาไปดูเองนะคะ
ไปกันเลย วัดถ้ำพระพุทธตั้งอยู่ที่บ้านถ้ำพระ หมู่ หก ตำบลหนองบัว อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง เป็นวัดราษฎร สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย เริ่มต้นจากการเป็นถ้ำที่มีพระพุทธรูปปางไสยญาติองค์ใหญ่อยู่แล้ว ต่อมาจึงได้สร้างวัดขึ้น และตั้งชื่อว่า วัดถ้ำพระพุทธ ตามลักษณะของถ้ำสร้างขึ้นประมาณปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ โดยพ่อท่านฉางหลวงนั่นเองค่ะ
บริเวณเพิงพักของวัดถ้ำพระพุทธมีหลักฐานกิจกรรมของมนุษย์ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ปรากฏราว สามพัน ถึง หกพัน ปีมาแล้วค่ะ และที่สำคัญวัดแห่งนี้มีความเชื่อเกี่ยวกับเกี่ยวกับพระนางเลือดขาว ผู้ซึ่งเป็นพระมเหสีของผู้ปกครองเมืองพัทลุงอีกด้วยค่ะ
และภายในวัดยังมีวัตถุเครื่องใช้โบราณ เช่น พระพุทธรูปหยก ถ้วยชาม ภาชนะทองเหลือง และเตาหลอมโบราณเก็บไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาอีกด้วยค่ะ กิจกรรมในวันนี้ไม่เพียงศึกษาแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ภายในวัด แต่พวกเรายังได้เรียนรู้พิธีกรรมของศาสนา และร่วมถวายอาหารและของใช้ให้กับพระสงฆ์ภายในวัดด้วยค่ะ ได้ทั้งความรู้และผลบุญกันเลยทีเดียวค่ะ
บัวแต่ที่ได้ที่จะมาอยู่
เป็นยังไงบ้างคะต้นน้ำสนุกมากเลยครับ
ที่
และตะวันล่ะวันนี้ได้ความรู้เรื่องอะไรบ้าง
ในตรงนั้นโยมว่าว่ากิเลสของมนุษย์ในสากลโลกลายังมีอยู่มาตามมัน
ได้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของ วัดถ้ำพระพุทธสนุกมากเลยครับ
เดี๋ยวพวกเห็นไหมล่ะคะเพื่อนๆมันสนุกมากเลย
นี้ก็ทำให้ใจ ได้เพียงแก่ตาตรงใจของโอปตุหันที่เขามี
เดี๋ยวพวกเราสองคนจะพาไปชมบรรยากาศของวัดกันค่ะไปเลยค่ะ อย่าลืมมาเยี่ยมชมและทำบุญที่วัดถ้ำพระพุทธกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย